สนับสนุนโดย แจ๊ส โซลูชั่น สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ พระเก๊นะครับแท้นะครับ รุ่นพรหมวิหารอายุยืนนะครับ ก็มีความนิยมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีปลอมมาได้ นานแล้วนะครับ นานแล้ว แล้วผมไม่มีของแท้มาเปรียบเทียบนะครับ วันนี้ผมมีของแท้มาเปรียบเทียบแล้วนะครับ ก็ จะมารีวิวให้ดูตั้งแต่กล่องนะครับ มีความเหมือนกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ ดูกล่องก่อนนะฮะความคม ของแท้นะเนี่ยจะมีเส้นที่บางๆกว่านะครับ ตัวกระหนกเนี่ยนะครับ ของปลอมจะหนา ของปลอมจะหนาเกือบทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยดูแค่กล่องก็รู้แล้วนะครับ ส่วนของปลอมนะครับนี่ไม่มีคำว่า NPD และเบอร์โทรนะฮะของปลอมนะครับ ของแท้จะมีตัวสติกเกอร์แบบนี้นะครับ นี่สติกเกอร์แบบนี้นะครับ ต้องดูดีๆนะฮะรุ่นนี้นะครับ มีราคาพอสมควร นี่ขนาดกล่องยังไม่เหมือนแล้วนะฮะแต่สี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือนแน่นอน ถ้าคนไม่มีของแท้นะครับ คนไม่มีของแท้ต้องระวัง ต้องระวังนะครับมาดูข้างในกันบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมของปลอมมีฟองน้ำนะครับ แกะออกมาปกติมีฟองน้ำเนี่ยนะ มีฟองน้ำเหมือนของแท้นะครับนี่ แล้วก็ข้างในเนี่ยเดี๋ยวมาดูของปลอมวันนี้เอามาแบบลงยานะครับ แบบลงยา นี่แบบนี้เลย ลงยาแบบ ก็ถามว่าเนียนไหมถ้าคนไม่มีก็เนียนนะเนียนตานะครับเนียนตา เหรียญค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับด้านหลังก็ดูไม่ออกหรอกเพราะว่าเราไม่มีของแท้ ดังนั้นผมก็เอาของแท้มารีวิวเปรียบเทียบให้ดู มาดูของแท้กันบ้างนะครับแบบของแท้มาแบบไม่ลงยานะครับ ก็มาแบบเพลนๆแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ด้านหลังเนี่ย ถ้าคนจับสังเกตได้จะมีตอกโค้ดนะฮะตอกต่างๆตัวเลขนะครับ ของปลอมไม่มีนะฮะ เอามาดูด้านหลังก่อนดีกว่างั้นด้านหน้าก็อย่าเพิ่งดูแล้วกันดูด้านหลังก่อนแล้วกัน นี่ ของแท้เนี่ยตอก องค์นี้จะมีจานมือด้วยนะฮะจานหมึกนะครับหมึกขาวนี้นะฮะ มูลค่าก็ไม่ต้องพูดถึงถ้ามีรอยจานแบบนี้นะครับ เห็นไหม ของแท้เนี่ยมันบวมๆนะไอ้ของปลอมเนี่ยบวมๆเห็นไหมครับของแท้จะตึงนะครับมีเสี้ยนวิ่งเห็นไหมฮะมีเสี้ยนรัศมีวิ่งเห็นไหมแค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับห่าง ยังห่างแต่ว่าเราต้องมีของแท้ของปลอมเปรียบเทียบอย่างนี้แหละนะครับ เราถึงจะแบบจะรู้ทันนะฮะรุ่นนี้ ของปลอมไม่มีการต่อโค้ดตัวเลขต่อโค้ด โค้ดนะอย่างเงี้ยครับ นะไม่มีเลยนะครับ แทบจะห่างกันมากๆนะครับ อ่ะแค่นี้เราก็รู้แล้ว แทบจะไม่ต้องส่องรายละเอียดอย่างอื่นเลยก็ได้นะครับ บนห่วงตรงเนี้ยเขาจะมีจุกเกลียวนะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยฮะ มีจุกเกลียวเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เนี่ยมีวงเกลียวเกลียวหน่อย คือต้องเอียงเหรียญดูนะอย่างเงี้ยเห็นไหม จะมีเกลียวหน่อยๆนะครับ เนี่ยที่บอกโค้ดอะครับจะมีแบบ เนี่ยขอต่อโค้ดแต่ของปลอมไม่มีนะครับเห็นไหม ของปลอมจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องระมัดระวังนะ ได้ดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบสะสมหลวงพ่อพัฒน์นะฮะที่ลงมาเล่นใหม่ๆ เนี่ยมีเกลียวนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยตรงห่วงนี่นะครับ ของปลอมจะแบบของปลอมจะเนื้อปิ้นเห็นไหม เนื้อปิ้นแล้วก็มีแบบเหมือนคล้ายๆแบบตะไบนะ อ่ะมาดูหน้าเหรียญกันบ้างนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างบวมนะ เหรียญบวมนูนๆนะฮะเนี่ย ด้านหน้าหลวงพ่อบวมๆนะครับอันนี้จะไม่บวมนะฮะของแท้จะไม่บวม มาดูของปลอมที่เป็นหน้าหลวงพ่อโอ้โหเหมือนกันนะ เหมือนนะครับ เหมือนเลยนะครับนี่เหมือนเลยแต่นี้มีความคมกว่า มีความคมกว่า ดูของแท้นะฮะตรงนี้จะมีเสี้ยนวิ่งนะครับเนี่ยเสี้ยนวิ่งข้างบนนะฮะเสี้ยน ของปลอม ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่ายังห่างไกลนะครับ รัศมีเนี่ยฮะรัศมีวิ่ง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 เป็นเสี้ยนเลยนะครับตัวอักขระต่างๆนี่แทบจะไม่ต้องดูก็ได้นะผมว่ายังไม่เหมือนพอสมควรนะยังไม่เหมือนนะครับก็ คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับรุ่นนี้ยังห่าง แค่ผมพลิกเหรียญมาไม่มีโค้ดเนี่ยตีเก๊ได้เลยนะครับตีเก๊ได้เลยนะครับ เหรียญด้านหลังก็ไม่เหมือนแล้วนะครับผมไม่ต้องส่องรายละเอียดอื่นๆแล้วนะครับเพราะว่ามันดูง่ายนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับ ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับนักสะสม หลวงพ่อพัฒน์นะฮะก็วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ